ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องพีพิซซ่า000
ไม่กล้าเพิ่งทำเมื่อวานเนี่ย
กัน อีกแล้วนะฮะ
โอ้เอ่ยยิ้มเอ่ย
ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่แบบง่ายๆกันเลยนะ
ผมรู้ไหมผมถามว่า ผมทำอะไร
ซึ่งที่เห็นอยู่ก็ตรงนี้เลยนะปืนใหญ่ที่ผมจะทำนะ
ผมได้ผมให้เอง พี่ไม่ต้องมาบอกผมหรอก
แต่ถ้าเกิดเราเอาให้ดูมันก็จะไม่เรียกว่าสอนใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ
เราต้องสงสารเราประเทศ เขาบอกไม่เขาไม่ได้ พูดกันพูดตามไม่ได้
เราก็จะมาลองมาอยู่กันที่ตรงนี้นะฮะ
ผมบอกว่าทำไมคุณต้องห่วงใยผู้ชายคนนี้
ก็ง่ายๆครับวัสดุที่เราต้องเตรียมคือ slab อะไรก็ได้หนึ่งอันนะฮะ
ห่วงแม่คุณสิ แม่คุณหนูกินอะไรหรือเปล่า
slab จะเป็น slab อะไรก็ได้นะผมจะใช้เป็น quartz slab เพื่อความสวยงาม
พวกเราประชาบ้านแต่แบบไม่
นะจากนั้นก็ต้องเอาเป็น
เนี่ย ผมบอกอุ้ย
น้ำมานะฮะแล้วก็ตามด้วยบล็อกอะไรก็ได้
ได้ยังไงเนี่ย
ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็น obsidian แล้วกันนะฮะ
อาจารย์ก็เป็นแม่
แล้วก็ระเบิดนะฮะแล้วก็สวิตช์
อุ้มน้องมา 9 เดือนแล้วผู้ชายพูดนี้นะ
แล้วก็ repeater นะฮะ
เขาก็เหมือนกล้วยที่บอกแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้อ๋อลืม redstone ไปเลยนะฮะ
พร้อมที่จะเน่าตลอดเวลา
นั่นแหละครับสิ่งของที่เราต้องใช้
พูดคำนี้
ในการทำปืนใหญ่นั่นเองซึ่งก็เป็นมหากรรม ที่ผมสร้างเอาไว้นั่นก็คือซอมบี้นะฮะ
โอ้ผมฟังแล้วน่าสงสาร พี่พูดได้ยังไงคำนี้
ผมจะยิงใส่ซอมบี้แต่มันไม่เหมือนแล้วก็ระเบิดก็พุ่งไปไหนไม่รู้นะฮะ
แม่ก็อุ้มท้องมา 9 เดือนแล้วถึงจะคลอดคุณออกมา
ซึ่งไอ้เราก็มาเริ่มวิธีการสอนกันเลย
แต่แบบ
ก็ง่ายๆครับให้
ผมนี่แหละ
วาง obsidian ให้มันเป็นตัว U ก่อนนะฮะ
เพราะคุณรับไม่ได้ผมด่า
วาง obsidian ให้มันเป็นตัว U
พูดคำนี้คุณได้
ไม่แน่ใจมันเหมือน U ไหมแต่มันก็
เขา
เหมือนดีแหละ
ห้ามผมด้วยนะ
จากนั้นก็ให้วางน้ำลงไปตรงนี้อ่ะเนี่ยเราลาก obsidian เป็นตัว
ถ้าไม่ต่อหน้ามันจะยิ่งกว่านี้
U อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วางน้ำไปเลยนะ ตรงนี้ครับตรงแรกนะ
ไง
นี่ครับ แล้วก็ดูว่าน้ำมันไหลไปตรงไหนนะ แล้วก็เอา obsidian เอาบล็อกอะไรก็ได้ของเราอะ
ไม่คือ
ที่เราเตรียมไว้ตอนแรก อุดให้มันมาถึงปลายน้ำตรงนี้นะนี่เห็นไหม
เขามาคือเขามาช่วยเราเองเนี่ย ให้เขารับรู้ว่าสิ่งวิญญาณนี่มันมีจริงนะ
นะฮะก็อุดไปเลยสองฝั่งอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้แปลว่าวิญญาณเกลียด
โอ เค
เขา
แบบนี้นะ ตามด้วย
มันแปลก
วาง slab นะวางไว้ตรงนี้นะ
น้องเลยงงว่าทำไม
ตรงปลายน้ำนะฮะนี่ตรงนี้แล้วก็วาง TNT ไว้ข้างบน
แต่ช่วงนี้คุณนะตลอด
ต่อมาครับวาง obsidian ไว้ตรงนี้นะ
ผม
ข้างๆ TNT นะฮะ แล้วก็
ไม่หึงเลยเพราะว่าน้องผมบอกว่า
วาง redstone ไว้ข้างบนนะ
เขาต้องมาหึงหวงอะไรผมบอกผมทำไม
ตามด้วยนี้แป๊บนึงผมขอรอแป๊บนึง
วันนั้นผมก็เลยพูดว่าเนี่ย ว่าพอเราจะหาลอตเตอรี่ให้ผมนะ
จำไม่ได้แล้วว่าวางยังไง
วันที่25 แล้วคุณเลย
โอเค
หรือถือของ
จากนั้นวาง
แจก
redstone
ผมก็ไม่เอาผมป้าผม
redstone ไว้ตรงนี้นะฮะ
ผมไม่ได้คิดอะไรตรงนี้
ให้มันเชื่อมกับ obsidian ตรงนี้นะ
คุณเป็นปัญญา
แล้วก็วาง repeater นะ repeater redstone repeater เนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไร ถ้าคุณ
เอาไว้นะฮะ
คำว่าคนรักแค่คนรักคุณก็
แล้วก็ปรับให้มันเป็น 2ทั้งหมดนะ เพื่อที่จะทำให้มันไหลช้าที่สุดนะแล้วก็
แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นของผมแล้ว มัน
redstone วางไว้ตรงนี้
ก็แค่คนรัก
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ
แล้วคุณพูดกับผู้ชายคนนั้นว่า
แล้วก็เชื่อม redstone ไปหา TNT ตรงนี้นะ
นั่งขับแท็กซี่คันนี้คุณ ไว้ใจไหมล่ะ
เชื่อมแค่ตรงนี้พอนะอย่าไปโดน
ทำผิดกฎหมายไหมไม่
TNT ตรงนี้นะมันอันตรายนั่นเองด้วยครับ
จับดำเนินคดีได้ คุณมาตื่นดีแก้ผ้าได้เลย
โอเคแล้วก็วางรีเวอร์เอาไว้ตรงนี้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับปืนใหญ่ แต่ก็ยังไม่ได้เสร็จ
ผมบอกว่า
อะไร แต่ว่าก็ยังใช้งานไม่ได้นะฮะ
แล้วคุณจะขายล่ะฉันเอาเงินคืน300,000
เพราะว่า
ตอนนี้คิดจะมาเอากับผมเหรอ
ยัง ใช้งาน
มันก็อะไรของเขาอะ
ไม่ได้จริงๆนะฮะ เราต้อง
คุณพูดเหรอ
วางระเบิด TNT ตรงนี้ไว้ด้วยนะ
เขาไม่ใช่คันคุณก็ชอบเขาเลย
ก็ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ วางไว้อย่างนี้นะ
ผมถามอย่างนี้
เหลือแค่น้ำเอาไว้ก็พอเหลือน้ำไว้ช่องเดียวตรงนี้นะแค่นี้ก็เสร็จพิธีปืนใหญ่แล้ว
รู้ไหมว่าผมหาแมว ผมถามอีกทีนึงว่า
ดูครับ
แมวหมอนวดหรือว่าไอ้แมวสามตัวนี้
ตุ่ม เห็นไหม
มันเกี่ยวกันไหม
ปืนใหญ่มันก็จะยิงไปตุ้มเลยนะตรงนั้นเลยมันไกลมาก
มันหาว่าผมอิจฉาไปเล่นกับแมวเขาเล่นกันสิแมวพวกมัน
ซึ่งจะไปเล่นใน creative mode
ผมไปยุ่งอะไรกับแมว
ลืมปิด
แมวก็เกิดมาก็น่าสงสารอยู่แล้ว ผมไม่เคยไปรังเกียจเขา
เอือก ผมลืมปิดว่ะ
กินให้แมวมันมาแล้วคุณต้องเป็นทุกข์อย่างนี้
แต่ก็ไม่เป็นไรนะช่างแม่งมันนะ
ผมบอกไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวคือเป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ประมาณนี้เลย
ไม่เกี่ยว
หรือว่าคุณจะเอาไปเล่นโหมดนี้โหมดโลกโอก็ได้นะ
อะไร ผมว่าอะไรของมันเนี่ย ผมไม่เข้าใจแล้วก็บอก
คุณจะเอาไปเล่นในโหมดนี้ โหมดที่มันเป็น
อะไรของเขา
ไม่ใช่โลกเรียบก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องโลกเรียบเสมอไป
มัน
แต่โลกเรียบก็จะเหมาะกับการสร้างมากกว่า
เหมือนโรคจิตอะไรจริง
แต่ถ้าเกิดเป็นโอมันก็จะแบบมีภูเขาอะไรนี้ด้วย
เมื่อวานผมด่าผมได้ แต่คนอื่นที่ไม่ก้มกราบมัน
ระเบิดมันก็ไปสูงนะถ้ามีภูเขาบังไว้ดี
อย่างบ้านเขามาจากเชียงใหม่ เขาก็พูดถึงตรงนี้ตลอดเมื่อวานเนี้ย
นะฮะ
ดึกๆนะใหญ่ก็พาไปซื้อยา
ก็
แล้วใหญ่กินข้างหน้าสิใหญ่ไม่พูดต่อหน้าผมเลย
นั่นนะฮะ แล้วก็นี่ ปิดแม่ง เดี๋ยวแม่งระเบิดไม่ใช่ที่อะไร
ผมก็เลยเฉยๆผมบอกว่าทีหลังมันพูดถึงเขาแล้วนะ
ถ้าเกิดจะให้มัน โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองเปิดดูว่ามันติดไหม
มันโกรธผมใหญ่เลยมันหาว่าผมไปดูถูกมัน ผมไม่ได้ดูถูกผมบอกเลย
โอเคติด
พูดเลยมันไม่ด่าผมแล้วก็
แกะ กูช่วยสองซอฟมึงให้เดี๋ยวมึงโดนระเบิดตายนะไม่ดีไม่ดี
ถึงตรงนั้นตรงนี้ผมบอกพี่ผมอะไรผม
เกบอกถ้ากูโดนระเบิดกูจะมีโอกาสรอดมากกว่าโดนมึงฟันเนี่ย
ใครอ่ะ ผมไม่อยากรู้จักเลยนะ เพื่อนเขาที่เป็น
แต่คนอาจจะบอกเฮ้ยมันต้องโดนฟันถึงจะมีโอกาสรอดนะ
ด็อกเตอร์อยู่ที่จุฬา มันก็ไม่ให้คุยกับผมนะ ผมโมโหเขาหรือเปล่าไม่รู้ไอ้นั่นก็โทรหาผมทุกวัน
ดาบเพชรเนี่ยมันล็อกมันถ้ามันตีเกะนะ
นี่ไม่โทร
มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันตายแน่นอนเกะเนี่ย
เพราะว่าผมไม่เรียนหนังสือหรอก อ่านไม่เป็นพิมพ์ก็ไม่เป็นด้วย
นะฮะมันตายแน่นอนแกะเนี่ยถ้าเกิ
นี่อะไร
ดใช้ดาบเพชรฟันเนี่ย
ห่วงไงมันจะว่าผมตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าเกิดมันโดนระเบิดเนี่ยตรงนี้มันเป็นน้ำใช่ไหมล่ะมันอาจจะรอดได้นะเพราะว่าน้ำมันจะไม่
ว่ามีเรื่องคุยกันเมื่อกี้แทนคุณป้า ตลอด มันได้เดือนสองก็หาเรื่องผมได้ว่าช่วยไม่ได้
นะ
อยากมาเจอมันตอนช่วงที่มันวิกฤต
เกลียดพูดด้วยไม่ใช่ไหม
มันคิดแต่เรื่องเงินแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
ผมช่วยมันตลอดเวลา
ปึ๊บ
ผมให้มันทุกวันจะไหวหรือเปล่า
ปึ๊บ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สาเหตุที่เราต้องปรับเป็น 2 เพื่อ
ให้เงินผมออกมาก่อนผมจะให้มันไหนก็เอาไปเลย
ให้ ระเบิดมันไปช้านะฮะทำให้มันไกลนั่นเองนะ
เมื่อวานบอกว่า ผมให้แท็กซี่ไปด้วย
ทำให้มันไปได้ไกลที่สุดนั่นเองนะแต่ว่า
ที่เป็นหนี้ผม ก็
ก็แล้วแต่นะเพราะว่าถ้าเกิดมันไปไกลแบบของผมเนี่ย
รับให้มันไม่ให้ก็ให้ดิ แล้วมันเกี่ยวกันไหม
มันอาจจะไกลจนมันตีเป้าหมายไม่ถูกก็ได้
นี่มันพอใจมันแล้วป้า
แบบเมื่อกี้นะ แบบเนี้ยไอตัวซอมบี้ตัวเนี้ย
ที่ผมก็ไม่โทรมามันก็โทรมาผมก็ไม่รับ
ปุ๊บ
คนแบบนี้ปล่อยให้มันรู้ว่า
โอ้นี่แล้วมันกระเด็นไปไหนไม่รู้อะ
ผมไม่ได้คุยกับเรา3 วันนะป้าพอผมมีความสุขมากผมสบายใจ
โอ้โห ระเบิดตรงนี้เลยงั้นเหรอ
ต้องมารับรู้มาม่าบอกว่าทำไมแบงก์ต้องมารับรู้ทุกเรื่องเลย
งั้นเอางี้เดี๋ยวผม
ทุกวัน
อยากลองยิงให้มันโดนซอมบี้ไว้นะเดี๋ยวผมไปสร้างไกลๆ
ผมว่าผมไม่อยากรับรู้อะไรนะ ผมรำคาญบอก
เดี๋ยวขอทุบตรงนี้แป๊บนึง กูสร้างตั้งนานเวน
ไม่ ผมไม่ฟัง
ขอทุบแป๊บนึงนะ
เวลาผมพูดอะไรผมก็เอาไป
ไอ้ซอมบี้เนี่ยกูสร้างนานมาก
ผมไม่ฟัง
แต่แม่งยิงไม่โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสร้างไกลๆกัน
นี่คุณตำรวจที่จะมันหลับไป ชั่วโมงคุณมัน
นะฮะ
เป็นเครื่องดับเอง
จะลองยิงให้ดูว่ามันจะโดนไหมนะถ้ามันโดนมันจะรุนแรงอะไร
มันก็แปลกใจว่าทำไมได้ยินเสียงแบงค์มันไม่พูด
ขนาดนั้น
แล้วก็ปิด
หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ
ไมค์ผมไม่อยากฟังเสียงมัน ผมรำคาญมาก
ก็ปุ๊บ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 
มันเกี่ยวข้องกับเราไหมล่ะไปพูดคนนั้นคนนี้อย่างนี้
โอเคมา
โอ้แล้วมาด่าแม่ตัวเองให้ผมฟังทุกวันด้วยผมไม่เอานะ
ปุ๊บปับปับ ปุ๊บปุ๊บนี่ก็คือซอมบี้นะมันไม่เหมือนซอมบี้หรอก
อย่างวันนี้
มันไม่มีความดูน่ากลัวอะไรเลย
มันโกรธแม่มันเรื่องที่
มันขีดแม่ซอมบี้เลย
เอาข้าวเหนียวเขาบอกว่าเก่าแล้วกินไม่ได้
หรือว่าคุณจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบ
มันหลายวันแล้วยายพูดอย่างนี้
ใส่เอาไว้ตรงมือซอมบี้แบบเป็นระเบิดที่ยิงออกมาจากมือซอมบี้ก็ได้นะ
ไอ้ลูกชายวันนี้ก็เงินเดือนออกก็ไม่ให้ แกก็น้อยใจนะ
น่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าวางตรงนี้ก็น่า
ผมบอกเงินไม่ซื้อก็กินอ่ะ แล้วก็บอกไปไหนไม่ได้ไม่ได้
จะยิงโดนแล้วปะ ปึ๊บปึ๊บ
มันก็ต้องใช้เงินผมก็เข้าใจไง มันจะแดกก็ไม่แดกแดกลำบากนะแต่
โอเค แล้วก็วางน้ำไป
ที่ แค่หาข้าวก็กินแค่นี้ จะไปว่าเขาทำไม
ปิดไว้เนี่ย
แล้วก็แก่ใจก็บอกว่าผมขอคุยกับยายหน่อยสิ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ยายก็บอกว่าข้าวเหนียวมันนานแล้วไม่ใช่ว่าคุณขายคุณควรจะ
โอ้
เอาไว้หลายวันแล้วก็เอามานึ่งมันเหนียวมันใส่น้ำมันเนี่ย มันยิ่งเหนียวใหญ่เลยผมว่าที่ผมซื้อใช่ไหม แต่คุณซื้อใหม่ไหมล่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
แล้ววันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ก็ร้อนอยู่ไม่ไปไหน
ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ redstone เชื่อมมาตรงนี้
บอกจะหยุด จะกลับบ้านมันว่า
เชื่อมมา
ร้อนที่ป้านี่ร้อนนะ
ไว้บล็อกสุดท้ายเอาไว้นะบล็อกสุดท้ายอย่าไปเชื่อมนะ
ร้อนที่สุดในโลกเลยผมบอก
แล้วก็วางกระสุนตรงนี้เอาไว้
แต่ร้อนวันนี้ป้ารู้ไหมเพราะอะไรเพราะเผาผลาญพวกวิญญาณนะ ให้มันหายจากโลกนี้อันนี้เรื่องจริง
น่าจะถึงแล้วปะ
ไม่มีใครรู้ผมรู้ผมบอกป้า
ไม่แน่ใจนะ อาจจะถึงแล้วหรือเปล่า
วันนี้15 วันที่ผมทำสำเร็จทุกอย่างแล้วป้า
ปุ๊บ
จะตกสำเร็จแล้ว
นี่ไงโดนแล้ว หัวแกว่งเลยนะ
สำเร็จหมดแล้วครับ แล้วที่คุณจะดีใจกับผม คุณจะมาหาเรื่องผม เป็นบ้าไปเลย
โอ้แต่แม่งโดนหัวเลยว่ะ
แล้วคุณผิดปกติแท็กซี่คันนั้นนะผมไม่ฟัง
แสดงว่าแม่งโคตรโหดเลยนะเว้ย
เกี่ยวข้องกับผม ผมไม่อยากฟังผมรู้
คุณว่าถ้าเกิดผมวางระเบิดไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วระเบิดมันมาโดนระเบิดตรงเนี้ยคุณว่ามันจะระเบิดตรงนี้จะระเบิดได้ไหม
เวลาก็ไปขอให้คุณทำไมล่ะ แล้วผมเป็นใครอ่ะ โง่เลยที่บ้านเมืองอยู่กับซู
คุณว่ายังไง ผมไม่รู้อะ ถ้าคุณคิดว่าถ้าเกิดยิงระเบิดมาแล้วตรงนี้จะระเบิดด้วยกดหนึ่ง
บอกธรรมะธรรมโมธรรมะธรรมโมไม่ออก
ถ้าเกิดคุณคิดว่าระเบิดยิงไปแล้วแล้วมันจะไม่ระเบิด
คนเรามาธรรมะธรรมโมด่ามันเป็น
กดสอง
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวผมลองนะ แม่วันนี้ครั้งนี้ผมไม่ลืมปิดสวิตช์นะบอกไว้ก่อนนะ
ขอให้เป็นคนดี ผมรู้ว่าเป็นคนดีนะแต่ว่าดี ดีไม่ใช่มาด่าว่าผมอ่ะ
นะ
เชื่อทุกอย่าง
จำได้เลย
คุณป้าด่าผมไม่ทำงาน
ไป ปุ้ม
ได้ครับ ได้ได้แล้วเดี๋ยวต้องเตรียมผ้าอยู่แล้วนะ
ปุ้ม
ไม่กี่วันครับ
โอ้โห หมดหัวไอ้หัวโล้นเลย หัวโล้นเนี่ยหัวโล้นเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เอามาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ